ได้ร่วงกันบ้างแหละ ไม่ Takeru ก็ธานท์ซิน และผู้ชนะคือ
City lights burning bright. Ooh, yeah. And fade, late at night. Uh-huh. Feel the beat, moving feet on the street. Can't retreat. Hands up. Hands up, spin around. Ooh, yeah. Hear the sound, feeling bound. Uh-huh. Neon glow, let it flow. Take a blow, let's go. Now come street fight all night, all night, all night. And in the moonlight, so right, so right. Unite, daylight, high and rise, street fight. We fight.
ช่วยกันกดติดตามเพื่อมุ่งสู่ สองแสน Subscribe และมุ่งสู่ สามแสน ใน TikTok
เราจะเปิดเผยความลับการฝึกของ Takeru ว่าทำไมเขาถึงใช้หมัดได้ดีขนาดนั้น ทำไมปล่อยหมัดรวดเร็ว ทำไม speed เท้าถึงเร็วนักหนา หลังจากดูคลิปต่อไปนี้เชื่อว่าคุณจะได้เปิดโลก เปิดหูเปิดตา เทคนิคการฝึกซ้อมของเขาแตกต่างจากนักมวยไทยโดยสิ้นเชิง ต่อจากนั้นเราจะไปดูธานซินว่าเขาโหดขนาดไหน และเมื่อเขาต้องเผชิญหน้ากับ Takeru ธานซินจะไหวหรือเปล่า ดูฟอร์มของธานซินด้วย
เราจะเริ่มจากการดู Takeru วิ่งบนลู่ก่อน และก็ฝึกกับเชือกโอ้โหมีวิธีฝึกแบบนี้ด้วยนะ ขยับเฉพาะลำตัวและขา แล้วก็วิ่งถอยหลังบนลู่ กระโดด และโอ้โห สเต็ปหลากหลายมากในการฝึกนะครับ อือหือ ฝึกขาขวาน่าจะซ้ายด้วยอยู่แล้วล่ะครับ แล้วก็ สเต็ปเท้า รัวหมัด โอ้โห แล้วตามด้วยเตะ แล้วปล่อยหมัดในระยะประมาณนี้ เนี่ยเขาฝึกมาอย่างดีนี่เองถึงว่าเขารัวหมัดแบบนี้ใส่ซูเปอร์เล็กเกือบน็อกเลย นี่เตะไป เตะไป โอ้โห มันคล้ายๆ under คือเป็นการเตะ under วิธีสะบัดก็แน่นอนแหละครับ เป็นรูปแบบคาราเต้ นี่ boxing จับบล็อก ถอยออกมา รัวหมัด one two แล้วก็ back kick ถีบ โอ้โห ไวมากจริงๆนะครับ แล้วก็นี่คือการรัวหน้าท้องในแบบที่อย่างที่เราเคยเห็นแล้วบนเวทีตอนสู้กับซุปเปอร์เล็กนะ ซึ่งใครที่ดูหลายๆไฟก็น่าจะเห็นเขาใช้บ่อยนะครับ นี่ sparring ลำตัวแล้วออกทันที เร็วนะ นี่เหมือนจะเล่น เล่นเชิง ดูอันนี้ต่อเลย Takeru ไวมากโอ้โหแล้วหมุนทันที คนคนนี้นี่แบบ มันเร็วจริงๆนะ ยังตัดออกไม่ได้นะว่าวันหนึ่งเขาอาจจะ กลับไปแย่งเข็มขัดของซูเปอร์เล็กอีกครั้ง นี่ แล้ว ถอยออกมา sparring เตะขา โอ้โหเผลอเอาเข้าลำตัวทันที อีกฝ่ายก็ ดูช้าไปเลยนะ ซึ่งผมว่าอีกฝ่ายจริงๆเขาก็เร็วนะ เอาล่ะ ดูดูดู ธานซิน ดูดิว่าธานซินโอ้โหพอเริ่มต้นมา เกือบน็อกแล้วอ่ะ แล้ว ยังไงเรียบร้อยแล้วเหรอยัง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 สู้อยู่ อูเตะขาเจ้าธานซินนี่ อัดลำตัว ไทยเหรอ แล้วไทยไทยไหวไหม ไทยเรียบร้อยเลย โอ้เจ้าธานซินนี่นะ ดูดิว่าทาเครุจะโดนลูกแบบนี้บ้างหรือเปล่านะ ในวันที่ต่อสู้กัน ได้เวลาฟันธงละว่าใครจะเป็นผู้ชนะ ช่วยกันกดติดตามเพื่อมุ่งสู่ สองแสน Subscribe และมุ่งสู่ สามแสน ใน TikTok
ถ้าคลิปนี้มันดูแล้วสนุกมันดูแล้วเพลินหรือมันดูแล้วได้อะไรบางอย่างได้เปิดโลกเปิดหูเปิดตาหรือคุณได้ไอเดียอะไรสักอย่างเนี่ย ช่วยกันกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดหัวใจด้วย ส่วนผลของคู่ธานซินกับ Takeru นั้นขอฟันธงเลยแล้วกันว่าธานซินกับ Takeru ผมคิดว่าไม่น่าจะต้องตัดสินด้วยคะแนน ธานซินเองก็ชอบที่จะน็อกคู่ต่อสู้ในช่วงแบบยกแรกๆเลยส่วน Takeru เองทันทีที่เครื่องติดเข้ารัวหมัดเมื่อไหร่ไม่รู้ว่าธานซินจะต้านไหวไหมแต่ฟันธงว่าคนที่จะชนะ น่าจะเป็น Takeru และนี่คือคนเก่งอยู่เต็ม